สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องเจ้าตัว Content Creator Pack จาก Audio-technica กันนะครับ ว่าภายในกล่องเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรอยู่บ้างครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับก็ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวหูฟังนะครับที่ M40X นะครับ ที่เป็นหูฟังมอนิเตอร์นะครับสำหรับใช้ฟังเสียงหรือปรับแต่งเสียงในสตูดิโออะไรพวกนี้นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมของ Audio-technica อยู่แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวไมโครโฟนนะครับที่เป็นไมค์ ATR 2500X USB นะครับก็จะมีอยู่ในเซตนี้สำหรับคนที่ซื้ออุปกรณ์ Creator Pack จาก Audio-technica นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในกล่องกันอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เจ้าตัวหูฟัง M40X กันนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง สำหรับ M40X นะครับ ก็ ข้างในก็ประกอบไปด้วยตัวหูฟังนะครับนี่ แบบนี้นะครับ จากทาง Audio-technica ครับ แล้วก็มีอะไรให้อีกบ้างดูซิกระเป๋านะครับสำหรับนี่ใช้ ภายนอกหรือเก็บหูฟังได้นะครับ ไปดูตัวอุปกรณ์อื่นนะครับ ก็จะมีตัวสายนะครับที่แถมมาให้ด้วย นี่นะครับเป็นสายสตูดิโอ พร้อมด้วย หัวแจ็คแบบ 6.5 มิลลิเมตร อันนี้ที่แถมมาในเซ็ตด้วยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นสายที่นี่นะครับ สามารถใช้งานกับตัว โมบายได้นะครับ ก็จะมีแถมให้ ทั้งหมดนะครับนี่สาย2เส้นนะครับ หัวสำหรับต่อกับสตูดิโอใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ หูฟัง แล้วก็ตัวกระเป๋านะครับนี่อุปกรณ์สำหรับตัว M40X นะครับ สำหรับตัวไมโครโฟนที่เป็นคอนเดนเซอร์นะครับ ATR 2500X USB แน่นอนว่าต้องมีนี่ไมโครโฟน1ตัวนะครับที่เป็นคอนเดนเซอร์ก่อนข้างในนะครับ ก็จะมีสาย ที่เป็นแบบ USB C to C นะครับ เอาไว้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์อย่างพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตในยุคปัจจุบัน ซึ่งบางรุ่นเราสามารถต่อไมค์แบบนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีสายแบบ USB A to C นะครับ อันนี้ก็คือสามารถใช้กับพวกคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ต่างๆ MacBook Windows พวกนี้ก็ใช้เส้นนี้ได้ อันนี้น่าจะไว้เสียบกับตัว arm นะครับ แขนที่ติดกับโต๊ะเรา แล้วก็ ตัว tripod นะครับ ที่สามารถติดตั้งกับไมโครโฟนตัวคอนเดนเซอร์นี้ แล้วก็ตั้งใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับคนที่กำลังหาอุปกรณ์นะครับ ไปทำคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น cast เกมพอดแคสต์ cover เพลงต่างๆ หรือทำสตูดิโอเล็กๆ เป็นของตัวเองนะครับ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งยากนะครับ ไปซื้อหูฟัง 1 ตัว หรือว่าต้องหาไมค์1ตัวนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ 2 ตัวนี้แยกกันเนี่ยราคาอาจจะแพงกว่าด้วยนะครับ วันนี้เราจัดตัว Content Creator Pack จาก Audio-technica นะครับ ซึ่งเซตเดียวจบเลยนะครับ รองรับการทำคอนเทนต์ต่างๆ ที่กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ในราคาที่ถูกกว่าในเซตนี้ด้วยนะครับ ก็ใครที่กำลังสนใจหาอุปกรณ์ทำคอนเทนต์อยู่ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ Audio-technica Creator Pack ครับ